ไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆนะครับการแข่งขันของรุ่นนี้นะฮะ เกียร์มือโรงงานนะ
พี่บอลนะครับไฮเวย์ออกไซด์นะครับ พี่โอนะครับไฮเวย์ออกไซด์นะครับ พี่ตาลจากทิกดี้ครับ อันนี้คือตัวแทนจากที่ไหนครับพี่
ลงเรือครับ
โรงลือคาเฟ่นะครับ ก็รถจะอยู่ในปีใกล้ๆกัน
พี่ พี่เน่งครับ
ผม ครับ
ที่แข่งรอบเนี้ยรถเนี่ยมูลค่ากี่ล้านนะพี่นี่
สี่คันนี้น่าจะประมาณบ้านบ้านเดี่ยวหนึ่งหลังอะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
หมด
สื่อนะครับ ถ่ายรูปรวมนะครับ ใครอยากถ่ายรูป ตอนนี้ผมอนุญาต
ย้ำเตือนอีกรอบนะครับพยายามอย่าวิ่งตัดสนามนะฮะในการแข่งขันนะครับผมนะฮะ
5 นาทีครับลงมาถ่ายรูปด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ ให้ลงมาถ่ายรูปในสนามได้เลยนะครับ ใครอยากถ่ายมุมตรงเชิญเลยนะครับ
แล้วก็
เดี๋ยวผมขอถ่าย
บริเวณขอบสนามนะฮะดูแลตัวเองด้วยนะฮะผม
ด้วยหนึ่งรูปนะพี่
เป็นการแข่งรถรอบที่แพงที่สุดนะฮะตอนนี้ เราจะแข่งแค่สามรอบนะครับผมนะฮะ
เดี๋ยวให้ดูที่ธงนะครับ ดูที่ธงนะธงลงเมื่อไหร่ออกตัวนะครับ
เพราะถ้าเจ็ดรอบน่าจะต้องต้องซ่อมอีกเยอะ
โอเค วินเทจเกียร์มือพร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมไหมครับ พร้อมนะครับ พร้อม ไป
เฮ้ยพ่อหนุ่มถังแดงเบอร์สิบเอ็ด
ไอ้ยาสามรอบสนามนะครับฮาร์เลย์เดวิดสันล้วนๆนะครับ วินเทจเกียร์มือนะครับ ตอนนี้หกคันที่อยู่ในสนามอันดับเปลี่ยนไปหรือเปล่าครับ
เกียร์มือโรงงานสับกันยับเลย
หนึ่ง สองสามครับตอนนี้ ทางสนามระวังด้วยนะครับ
ของไหนว่าไงของไหนว่าไงไม่ให้ไม่ยอมเอ้า
ตอนนี้บิ๊กบอลนะครับบิ๊กบอลของเรายังเป็นอันดับที่หนึ่งอยู่ อันดับสองนะพี่ตาลทิกนี่อันดับสามพี่โอไฮเวย์นะครับ อันดับสี่จากโรงเรือตอนนี้บางอภิดินจากบางกะปิมาแล้วขยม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 
ทางน้ำนะฮะตรงดินนะฮะเหยียบเข้าไปหน่อยนะฮะ อันตรายนะครับผมนะ
โอ้ โหอันดับห้าครับลังท้ายมาสวยๆนะครับ
ทำไมงั้นก็ดูแลตัวเองนะฮะ
ตอนนี้ครับที่หนึ่งลอยลำไปแล้วครับ รอบที่สองผ่านไปนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ครับพี่โอไฮเวย์แซงพี่ตาลทิกดี้ไปแล้วฮะ โอ้
ตอนนี้พี่หนึ่งน็อกรอบไปแล้ว
พี่โอเอาจนได้ครับ ทวงอันดับสองคืนมาครับ ลงลือนะครับ แล้วนี่ครับบางอภิดินครับ อาจจะเสียเปรียบเรื่องน้ำหนักครับ แต่คุณภาพรถไม่ต้องห่วงตอนนี้อันดับหนึ่งอันหนึ่งอันดับหนึ่งยังยังครับยังอีกรอบรอบครับอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งอีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบ
ตอนนี้ครับ พี่บิ๊กบอลครับ ไล่แซงมาแล้วครับ
เบอร์สิบเอ็ดเข้าของไหนไป
อันดับหนึ่งมาแล้วครับ ตอนนี้เลี้ยวมา ตีทองครับตีทองอันดับหนึ่งบิ๊กบอลไฮเวย์ออกไซด์อันดับสองโอไฮเวย์ออกไซ
หนึ่งสองเข้าที่สอ
อันดับสามเป็นใครครับตอนนี้พี่ตาลจิกกาดีอันดับสี่
เรียบร้อย
อันดับสี่ไม่มีนะครับ แต่ผมจะแจ้งเป็นอันดับไว้เฉยๆนะครับ น่าจะเป็น ลงเรือถ้าลงเรือนี่นะครับห้าเป็นบางกบิดินนะครับ แล้วหกนะครับเป็นพี่คนหนึ่งนะครับนี่ เสียงปรบมือให้วินเทจเกียร์มือ
สุดยอดครับรุ่นนี้